Oh, give me just another night. Just another night.
Tack that body, that body, tack that body. You tack that body, that body, tack that body. You move this party, that body, move this party. You move this party, that body, move this party. You tack that.
เองนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ อยากสัมภาษณ์ความรู้สึกมาเยือนลำปางในครั้งนี้หน่อยครับว่ารู้สึกไงบ้างครับ
ครับเอ่อก็ดีใจครับผมเพราะว่ามันน่าจะเป็นสี่สิบกว่าปีแล้วครับที่ได้มาลำปาง
โอ้ที่มาได้มาลำปางอู้เมืองด้วยตัวเองครับ
ครับผม
ครับผม แล้วก็ฟอร์มวันนี้ของทีมเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าดูโดยรวมของศรีราชา
เอ่อคือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นละออนอะคาเดมี่ที่ผมฝึกมาแล้วครับ
ครับ
ก็ฝึกมาราวสามปีครับ ปีนี้ก็จะขึ้นปีที่สี่พอดีนโยบายของสโมสรก็คือ เอาละออนโมเนี่ยขึ้นมาเล่นก่อนเนี่ยซึ่งซึ่งผมคิดว่ามันไวเกินไปครับนะแต่ว่าเอ่อมันต้องตักตวงประสบการณ์แล้วก็ความแข็งแกร่งด้วยซึ่งความแข็งแกร่งยังไม่ดีครับผมครับ แต่ว่า basic ทักษะเนี่ยอยู่ในมาตรฐาน
แล้วแล้ว ครับ
เอ่อระดับสูงอยู่แล้วครับ
แล้วถามโค้ชเฮงนิดนึงครับดูฟอร์มลำปางเอฟซีวันนี้โค้ชเฮงคิดว่ายังขาดตกบกพร่องตรงไหนบ้างครับ
ครับ อืมก็จังหวะจบสกอร์มากกว่าครับผม
ครับ
แล้วก็ในความสมดุลในการในการเล่นเกมรุกอะครับ
ก็ยัง
แล้วก็ยังยังทำบ่ได้ดีนะครับ แล้วก็เอ่อการสร้างจังหวะในแดนหน้าเนี่ยยังรีบๆไปนิดนึง
ครับ ครับ
เอ่อการลูกริมเส้นนี่ก็ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าจังหวะสุดท้ายจบสกอร์เนี่ยยังมีปัญหานิดนึง
ขาดจังหวะจบสกอร์นะครับ
ครับครับ
ก็ยังไงวันนี้ขอขอบคุณโค้ชเฮงมากแล้วกันนะครับที่มาเยือนลำปางครับหวังว่าโอกาสหน้าคงได้เจอกันอีกครับ
ครับผมครับครับ ครับสวัสดีครับ ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างอาจารย์วันนี้
ครับก็ดีครับ ก็ดีออกก็ก็ตามตามแท็กติกที่วางไว้ก็ทำได้ดีนะครับ
โดยรวม โดยรวมแมตช์
ส่วนอย่างอื่นก็ขาดแต่เพียงสกอร์อย่างเดียวครับทำได้ดีแล้ว
โดยโดยรวมนัดนี้ดูดีขึ้นกว่าหลายๆนัดที่ผ่านมา
มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ มันต้องเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างตัวผู้เล่นที่ขนาดเราคิดว่าตัวผู้เล่นที่เราคิดว่าดีแล้วเนี่ยถ้าลงไปก็ยังยังทำไม่ได้ก็ยังมีนะครับ ก็ต้องปรับทัศนคติหลายอย่างก็ต้องปรับค่อยๆปรับ
มีข้ออะไรที่ต้องปรับปรุงอีกไหมครับณณตอนนี้
ก็ไม่มีครับเด็กก็เริ่มปรับเข้ามาสู่ ผมก็เริ่ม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 เข้ามาแล้วก็ปรับเข้าสู่สไตล์ตัวเองแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อาจจะยังไม่มีสกอร์แค่นั้นนะครับ อย่างอื่นก็ได้แล้วก็ติดเล็กๆน้อยๆนะครับในบางจังหวะในบางตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับ
ขาด
อาจจะยังไม่ดีมากก็ถือว่าในตำแหน่งอื่นก็ถือว่าโอเคเงี้ยเล่นได้นะครับ เล่นได้เล่นได้ดีเพียงแต่ขาดจังหวะ
จบสกอร์
ท้ายที่เรามีโอกาสแค่นั้นเองครับ
ครับ โอเคครับยังไงขอขอบคุณโค้ชมากนะครับขอบคุณครับ ครับขอสัมภาษณ์นิดนึงครับมาจากรายการ GGTV ครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับกับแมตช์โตโยต้าลีกคัพกับศรีราชาครับ
ก็ถามว่าเกมนี้เราก็เล่นกันดีครับ เหมือนเราต่อบอลกันได้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็รูปเกมก็ดีขึ้นกว่าเดิม แต่ ติดปัญหาที่ว่าลูกจบสกอร์ครับ แล้วก็เด็กเขาจบสกอร์แม่นกว่าครับ แต่ก็เป็นเกมที่ดีครับ
แล้วโดยมาตรมาตรฐานของตัวเองนี่คิดว่าวันนี้ฟอร์มตัวเองเป็นไงบ้างครับ
ก็ จริงๆแล้วคือ ก็โอเคครับ แต่ยัง ยังไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากเท่าไหร่ครับส่วนมากจะไปตัดเกมมากกว่าครับ เพราะว่ายืนรับได้รับหน้าที่เป็นตัวตัวตัดเกมข้างล่างครับ เลยเกมรุกก็เลยปล่อยให้สองตัวข้างบนเป็นคนสร้างสรรค์เกมครับ
ว่าสภาพร่างกายตอนนี้ ความฟิต มีปัญหาอะไรหรือยังไงตรงไหนบ้างไหมครับ
ความฟิตตอนนี้ก็ผมว่ามันก็คือยืนครบนะครับ เต็มเกมแต่ตอนนี้คือมีอาการเจ็บ กระดูกไอ้ตรงรองช้ำอะครับ ก็เลยแต่ก็ฝืนๆเล่นก็ยังโอเคได้อยู่ครับ
ครับแล้วคิดว่าแมตช์หน้านี่ จะสามแต้มเพื่อ แฟนๆลำปาง เอฟซีทุกคนไหมครับ
ก็ผมคิดว่าน่าน่าลูกเกมก็ดีขึ้นครับ ก็คือก็ตอนนี้คือก็น่าจะ การบ้านเราคือก็ไปแก้ลูกเขาทำลูกจบสกอร์อะไรครับ ก็ถ้าเกิดจบตรงนี้ได้ก็ก็ไม่มีปัญหาน่าจะสามแต้มให้แฟนๆได้ชื่นใจครับ
ครับยังไงวันนี้ขอบคุณวิสูตรมากกันนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
จากรายการ GGTV นะครับ
ครับผม
อยากสัมภาษณ์นิดนึงกองหน้าตัวใหม่ฟอร์มโดยรวมวันนี้รู้สึกว่าไงบ้างครับ
ก็ติดติดขัดขัดๆนิดหน่อย เดี๋ยวขอปรับไปเรื่อยๆก่อน
ดูอ่าให้คะแนนตัวเองแมตช์นี้ให้เท่าไหร่ครับ
สักเจ็ดพอครับ
สักเจ็ดนะครับ
ครับผม
แล้วว่าในเร็ววันนี้น่าจะผลิตสกอร์ให้กับลำปางเอฟซีได้เนาะ
ได้ครับได้ครับ
ครับ
มั่นใจมั่นใจ
แล้วดูโดยรวมเกมวันนี้โอเคไหม
พยายามเต็มที่ ครับเสียจังหวะสุดท้ายอย่างเดียว จบไม่ได้แค่นั้นเองใช่ครับ
นิดเดียวเนาะ ครับ
ชมประตูเขาด้วย
ส่งประตูด้วยทาดะ
ใช่ ใช่
เหนียวเหลือเกิน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวก่อนพี่พี่มีเรื่องข้องใจนิดนึงตอนเวลาเราได้ฟรีคิกหรืออะไรเนี่ยเราไปยืนชิโบชิเบะอะไรกับทาดะเขา
รบกวนสมาธิเขาเฉยๆใช่ครับ
รบกวนสมาธิเขาโอ้โห
เล่นกับเขาเฉยๆ
พี่คือคือพี่สังเกตหลายลูกมากเราแบบเขาส่งมือเราก็ส่งสัญญาณเขาอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยดูดูดูแล้ว
อา
ฮาดี
<laughs>
เป็นการรบกวนสมาธิเนาะ
ใช่ครับผม
ครับโอเคครับยังไงนัดหน้าก็ฝากความหวังไว้ให้กับ
ครับ
แฟนๆทุกคนด้วยนะครับครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับครับ
สวัสดีครับน้องจิมครับจากรายการ GGTV ครับ
ครับผม
วันนี้รู้สึกไงบ้างครับลงเล่นแมตช์แรก
เสียง่ายไปหน่อยครับ
แต่ดูโดยรวมเห็นเซฟหลายลูกเหมือนกันนะ แล้วคิดว่าฟอร์มตัวเองวันนี้โอเคไหมกับแมตช์
ต้องอีกหน่อยครับ ยังไม่ถึงครับ
ต้องอีกหน่อย ยังไม่ถึง
ครับผม
เราคิดว่าแมตช์หน้านี่ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้าง
ก็ ทำให้เต็มที่ครับจะมีโอกาสก็ สุดๆครับผม
สุดๆนะครับฝากด้วยนะครับสามแต้มบอกกับ
ครับผม
กล้องหน่อยว่านัดหน้าสามแต้ม
นัดหน้าสามแต้มครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
พี่นะครับ สวัสดีครับผมชัยครับหรือ
ครับ
ชื่อชื่อชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
ใช่ครับ
ชื่อชัยนะครับหรือที่เขาเรียก สมญานามว่าเมสซี่ปากากยอนี่ขวัญใจผมเองวันนี้ได้ลงแมตช์แรก รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีครับ แต่ว่า นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
ได้ชนะ
นิดเดียวจนคานใช่ไหมนิดเดียว
ครับ ครับ
ดูแล้วแมตช์แรกนี่ประเมินผลงานตัวเองไว้ให้คะแนนไว้เท่าไหร่ครับ
ก็ พอสมควรครับดีพอสมควรครับ
แล้วแมตช์หน้านี่วางเป้าหมายยังไงบ้างครับ
ก็คง ต้องชนะให้ได้ครับเพราะว่าครับ
ต้องชนะให้ได้
ว่าต้องเอาแต้ม
แล้วตั้งแต่มาอยู่ลำปางนี่รู้สึกไงบ้างโอเคไหมการเป็นอยู่การ วิถีชีวิตต่างจากเชียงใหม่ไหมครับ
อบอุ่นครับ
อบอุ่น
กันเยอะ
อบอุ่นกับกันเยอะ
อยู่ว่าแบบครอบครัว
อยู่กันแบบครอบครัวโอเคไงฝาก ฝากฝากเราด้วยนะแมตช์หน้าครับ
ครับผมครับครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
Oh, give me just another night. Just another night.
Tack that body, that body, tack that body. You tack that body, that body, tack that body. You move this party, that body, move this party. You move this party, that body, move.